ใส่
นี่เด้นี่
ได้บ่
ได้
เออ นี่ล่ะ เออ เฮาบ่ต้องลงไปทางล่างก็ได้
ผักพายกัน
ผักพายหรือผักแป้น เอ้ย ผักอิหยังเกาะ
ผักพายนี่แบบนี้ อันนี้
หอมๆ นะ เนาะ มา สิไปใส่อัน เขาบ่ทันได้ใส่กระสอบเนาะ ข้าวใหม่ โอ้ ว่าสิได้กินข้าวใหม่มา
โอ้ ก็บ่ทัน โอ้ ยาวได้ยาวอยู่เด้อล่ะ
เออ ต้นงามเนาะ
โอ้ เอาเท่าจุ่มนี่ก็พอแล้ว
จุ่มนี่ก็พอแล้วนี่ เดี๋ยวบัดละเฮาจะไปเอาใบตอง ตะกี้นายายไข่คือบ่มีวะ ผักขะแยง
มาตามน้ำตามหยังนั่นแหละ
อีหลีเด้ แต่ก่อนนั้นว่า nakam เฮาก็บ่ค่อยมี มีแต่ผู้ไปเอาโคกอีดอนพุ้นน่ะ มาเดี๋ยวนี้ผัด nakam ผัดหลายหลาย
มาตามน้ำตามอันนั้น
นี่ใกล้ๆ ริมทางนี่เขาบ่ต้องลงไปลึกเลย เฮ้ย พี่มาเอาทางพี่หลาย พี่น่ะ บ่แม่นเด้อนี่ นั่นน่ะ พู้นน่ะ <laughs> เดี๋ยวเด้อ อันนี้คือต้นผักขะแยงบ่เด้อ เอามาเบิ่งเด้อ
เอา
แบบว่า
ก่อใหญ่เด้อ
โอ้ย <laughs> ต้นผักขะแยง โอ้ อันนี้คือเครือ เป็นเครือเลย โอ้ ต้นงามอย่างขนาดเลย
มันจะดึงขึ้นมาทั้งกอ
มันสิเป็นลักษณะเป็นเครือแล้วค่ะ เบิ่งแน่พุ้นน่ะ <laughs> หัวพอละมั้ง
เออ พอนั่นแหละ
พอแล้วค่ะทุกคน นี่ นี่นะคะ ผักขะแยงทุ่งนา อันที่จริงอ่ะ เป็นอันไร่อ้อย นายายไข่จักไร่วะ เคยถามยายติ๊ก ยายไข่ว่าประมาณ 17 ไร่นี่แหละมั้ง
โอ้
เออ ฮอดได้
เฉพาะนาน่ะ
เฉพาะทุ่งนาแม่น บ้านนี้ มันหลายหลาย เขาเจ้าเลยแบ่งเฮ็ดสวนอ้อยค่ะทุกคน ต้นไม้ข้างหน้าเราก็คือเป็นถนนนะคะ ถนนพุ่งผ่านนี่แหละ ที่คนเนี่ยแหละ แล้วเขาก็เลย
แม่นอยู่ดอก เพราะว่าแต่ก่อนจำได้อยู่ เคยมาดำมาเกี่ยวอยู่
เขาก็เลยแบ่งที่นานะ เลยแบ่งที่นาปลูกอ้อย แล้วก็เอาไว้ปลูกข้าวแค่ไม่ถึง 5 ไร่ บ่ฮอด 5 ไร่เลยมั้ง ยายไข่วะ ที่เหลือปลูกอ้อยเบิดเลย เพราะว่ามันทุกคนมันเฮ็ดมูลค่าให้ได้หลายกว่า เพราะว่าบ้านเฮาน่ะทำนาปีละครั้ง เขาเจ้าบ่ได้ขายข้าวเนาะ เขาเฮ็ดนาข้าวเพื่อที่จะเอาไว้กินแค่นั้นเอง แล้วบัดนี้ 17 ไร่นี่ เพิ่นก็บ่ขายคือเก่า มันเลยหลาย หลาย แล้วบัดทีนี้ ก็เลยว่า เออ มันมีพวกแบบว่า น้องชายเพิ่นน่ะปลูกอ้อย แล้วเพิ่นสามารถส่งโรงงานได้เนาะ เพิ่นก็เลย เออ มันได้รายได้กว่ากันหลาย เพิ่นก็เลยแบ่งปลูกอ้อยไป นี่ล่ะ เหลือไว้ปลูกข้าวประมาณ 5 ไร่ นี่ จากตรงนี้ แล้วก็ยาวไป แล้วก็มีไฮ่นาอยู่ข้างหลังฮะ เออ ใบตองปะ เฮาจะไปเอาใบตองนะคะทุกคน เฮาสิไปหมกหน่อไม้ มีดมา มีดมาอยู่ ปะ เดินไปเอา ต้นกล้วยก็หลายหลายหรอก น้าเขยเพิ่นปลูกไว้ อันนี้ใบตองตามคันนานะคะทุกคน อันนี้เฮาบ่ไปเอาตรงข้างบนแถวเถียงนา เพราะว่า นี่เอาตรงนี้เนาะ มันกล้วยหอมหรือกล้วยน้ำว้า เอาได้
ฉันรู้แต่ว่า ฉันไม่รู้หรอกว่าต้น
บ่ต้องเอาเป็นก้านมาเด้อทิพย์ เอาแต่ใบ
อันนี้มันหักแล้วต้องเอาออกเลย
เอาออกเลย
มันได้หักแล้ว
บัดทีนี้ก็อันนี้เพิ่นแบ่งเป็นสระน้ำ ปลาก็บ่ได้เลี้ยงดอกค่ะทุกคน หมายถึงว่าเอาปลามาปล่อยก็จริง แต่ปล่อยให้เพิ่นกินผักตบชวา ผักบุ้ง ผักอะไรไปตามธรรมชาตินะคะ เพิ่นก็ฮิมสระเพิ่นก็ปลูกไม้ไผ่ มีเถียงนาน้อยอยู่ตรงนั้น นี่ค่ะที่นาตรงนี้ที่เพิ่นเอาแบ่งปลูกข้าวยาวลงไปข้างล่าง ต้นมะพร้าว เอ้า มะพร้าวคือหลายแท้ละบ้านนี้ นี่
มะพร้าวเหลืองหรือเปล่า
บ่ โอ้ย บ่ฮู้ มื้องานนะเขาหามะพร้าวกันแม่ทิพย์ เพิ่นฮู้มาต้อยเอาแล้วนี่ เออ บ่ฮู้ว่านายยายไข่มี อยู่เฮือนน่ะมีอยู่ มันหาอยู่สูงๆ เอายาก ใบตอง สิหมกหน่อไม้นะคะ ตัดเอาต่อ
เอาทางข้างบนดีกว่า
เอาตัวใดก็ได้ ที่เฮาสะดวก ข้างเทิงบ่
แค่นี้แหละ
นี่ งานี่ก็ได้นี่ ใกล้ๆ นี่ อันนี้กล้วยน้ำว้า เบิ่งต้นก็ฮู้ แต่ว่าอันนั้นน่าจะเป็นกล้วยหอม เบิ่งลำต้นมันนะ กล้วยหอม กล้วยน้ำว้าเพิ่นสิต้นเรียวๆ แนวนี้เนาะ เวลาเป็นหมากกินนำก็บ่ทัน โอ้ย บ่มีกล้วยสุกเนาะ สิเอาไปเฮ็ดกล้วยทอดให้ยายเลื่อนกิน ไปกินอยู่หลัง ธ.ก.ส. นะทิพย์ ไปสองมื้อซื้อสองมื้อแซ่บแหม
เออ
กูน่ะจนขอเฟซลาว ลาวก็เลยเว้าให้ลาวฟัง ลาวละยิ้มยิ้ม คนย้องว่ากล้วยทอดลาวแซ่บเนาะ ยายนายยังว่า เป็นกล้วยทอดที่กินชิ้นเดียวไม่จบ ต้องกินเพิ่ม มันแซ่บทิพย์แปลว่า
กล้วยแขกนะ
เออ ลาวสิแบบว่าฝานกล้วยนะบางๆ แล้วแป้งลาวนี่สิบ่หนา แล้วกรอบ มันกล้วยสุก ลาวบ่ได้เอากล้วยอันเหิมทอดอะนะ มันละแซ่บแหม บ่ได้ซื้อมา เพราะว่ามื้อน่ะไปผัดซื้อแล้วผัดเข้านาสองเมืองเลย ก็เลยบ่ได้ซื้อมา เอาอีกจักหน่อยหนึ่ง อันนี้เกี่ยวแล้วแล้ว แต่ข้าวเพิ่นงามงามเด้นี่ทิพย์ ข้าวยายไข่จนล้ม
อยู่นาเฮาน่ะก็งามเด้
งาม เพราะว่ามันดำเด้ ปีที่แล้วนะนาเฮาอะ เขาหว่านเอาเนาะ
อยู่นาน่ะก็หว่านไอ้ไฮ่น่ะ แต่มันเป็นนาดันใหม่เด้ มันก็เลยงาม
เฮ้ย แต่อันนี้คือมีน้ำขังวะ
น้ำขัง
ตะกี้ฝายอยู่ไสวะทิพย์ กูเบิ่งบ่ออกแล้วเด้นี่
อยู่หม่องนี่แหละ
เออ เขาบัดคือเฮ็ดปลูกข้าวได้ ตะกี้คือจั่งน้ำหลายๆ นึง
โอ้ เขาดันเด้
เขาดันบ่
เขาดัน แต่ก่อนมันบ่แม่นนาไฮ่แบบนี้
แม่น
มันสิเป็นไฮ่
เป็นฮ่องลงไปเลยเนาะ
เป็นไฮ่น้อยๆ เขาดัน
ไปเอาต้นต่อไปค่ะ ตามมา ตามมา มะพร้าวห้าว ไคแน่แต่ฝนเซาตก <laughs> แม่นได้ละซุมนี้เตรียมผ้ายางคลุมข้าวไว้แล้วพุ้นนะ
ก้อนนี้เนาะ
เออ ก้อนนี้ล่ะ ต้นนี้ล่ะ ต้นกล้วยปลูกฮิมคันนานี่บ่แม่นน้อยๆ เด้นี่ ปลูกเต็มทางน่ะก็เต็มเลยนะ เรียงเป็นระยะริมสวนอ้อยไปเลยเนาะ
เขาดันใหม่ทุกแปลงทุก
เออ อุ้ย เดี๋ยวเขาก็ตัดอ้อยแล้วเด้นี่เดือนหน้า ต้นวะ มันได้เวลาแล้วนะคะทุกคน ปีที่แล้วปลูกมัน ใช่ ปีที่แล้วตู่ยังได้มาปลูกมันอยู่ ได้ถึงปลูก ได้ถึงตอนขน แต่ปีนี้เขาปลูกอ้อยกันนะคะ แบบว่ามุกดาหารเรานี่มันมีทั้งโรงมันนี่เขาไปส่งอยู่ไสวะ อยู่มุกบ่ อ้อยมันมีโรงงานน้ำตาล มัน แต่มันนี่บ่แน่ใจเนาะ แต่คนก็ปลูกอ้อยมันหลาย
อยู่ที่หนึ่งที่อันเจ๊ประภาไปส่งตลอดนะ อยู่บุรีรัมย์
อ๋อ บุรีรัมย์บ่
แต่บ่ฮู้ว่าเขาตระกูลเอาไปส่งอยู่ไส
อ่ะ เอานี่สายมัน เออ เทิบออกไป
พอแล้วเนาะ
พอบ่ ได้หลายละ เอา พอก็พอ อย่าลืมตัดเอาหัวสิไคเด้อ ถือไปก่อน เออ เอาไว้ใช้นำเด้อ สนิทตัดเอาก้อนนี่ล่ะ ใกล้ๆ นี่ทิพย์ เพราะว่าอยู่เฮือนมันบ่มีเด้สะ มันได้ลงมาแล้วตัดเอาโลด เอาจักกำหนึ่งหลายๆ เนี่ย
ปกติมันต้องเสียมขุดนะ
บ่ขุด ตัดเอาตรงหัวตรงขั้วมันเลยน่ะ เออ แล้วก็ตัดใบยาวๆ มันออก มันได้มาแล้ว บัดยามสิใช้น่ะแล่นหาหัวสิไค เฮาอยู่กลางบ้านน่ะ นี่อยู่ในนาเนาะ กว่าสิมาได้
ก็ได้อยู่
แต่ก่อนนี้เพิ่นนั่นสิอยากดินหุ้มแน่จักหน่อย
อยู่นา เออ อยู่เฮือนน่ะ ตอนแรกมันก็มีสองก่อ อันหน้าอยู่ เป็น จั่งใด๋เด้ ผัดดับ
ดับเบิด
ดับ
โอ้
บัดยามสิเฮ็ดกับข้าวหาบ่มีเด้บัดนี้
เดี๋ยวสิเลาะเก็บหมากพริกอยู่นาทวินอยู่เด้ เมื่อวานกูก็เก็บ ผักที่ซูก็ซื้อมาแน่ล่ะล่ะ
กูก็นานๆ ออกมาที ออกมาเอาหมากหุ่ง